สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ที่วัดประทุนนะคะ มาไหว้พระ ซึ่งวัดนี้สร้างด้วยไม้สักทั้งศาลาเลยนะคะ ทั้งวัดเลยค่ะนะคะ ทั้งมีทั้งองค์พระก็เป็นทำด้วยไม้สักสวยๆงามๆนะคะสำคัญที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ พอหย่อนตังนะคะ หย่อนตังลงไปดูนะคะ ในกล่องนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปิด
อ่านี่จะใส่อ่ะพี่กำลังจะใส่
เอาใส่ไหมคะใส่ใส่ค่ะ
อ่ามาแล้วค่ะนี่ค่ะ
ใส่นะคะ
ญาติโยมก็ร่วมกันบริจมามา
ง่ายๆง่ายเอาแบงค์แบงค์ ค่ะ เอาเอาเอาแบงค์ร้อยวางอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะนะคะ
ช่วยกัน อ่ะ
เนี่ยค่ะ
อ่าแล้วก็
ให้ดูนะคะ แล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็ช่วยกันปิดนะคะ ปิดนะคะ
อ่าช่วยปิด
สาธุนะคะ
สาธุ
สาธุค่ะ แล้วเปิดออกมาสิคะ
เปิด
เปิดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อ
ดีมากๆเลย ที่นี่อัศจรรย์หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ชอบมากเลยนี่มาครั้งแรกเลยนะคะ และครั้งต่อๆไปเราก็จะชวนญาติธรรมมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อธิษฐานขอพรจากดาว